ปิดน่านฟ้ารัสเซียยูเครน สายการบินยุโรปมาเอเชียต้องบินอ้อมโลก งานเข้า ปิดน่านฟ้ารัสเซียยูเครน สายการบินยุโรปมาเอเชียต้องบินอ้อมโลก แถมรัสเซียสุดแสบวางแผนคืนเครื่องบินเช่าขนส่งแต่สุดท้ายได้เครื่องบินฟรี 520 ลำ กลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกเสียแล้ว โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเดินทางด้วยสายการบินต่างๆ กรณีการประกาศปิดน่านฟ้ายูเครนรัสเซียจากวิกฤตรัสเซียยูเครน การห้ามสายการบินต่างชาติจากสหภาพยุโรปหรือ EU และพันธมิตรที่ประกาศคว่ำบาตรรัสเซียบินผ่านนั้น ส่งผลให้สายการบินพันธมิตรตะวันตกมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเส้นทางการบินมายังเอเชียใหม่ทั้งหมด ชนิดอ้อมโลก ต้องเพิ่มทั้งเวลาเดินทาง เพิ่มค่าโดยสาร เพิ่มเชื้อเพลิง เพิ่มจุดพักเครื่อง รวมทั้งต้องปรับตารางการบินกันให้วุ่นวาย เช่น สายการบินบริติชแอร์เวย์เส้นทางจากลอนดอน อังกฤษ ไปยังนครเดลี อินเดีย เดิมใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมง เส้นทางใหม่ไกลขึ้นเกือบ 1,600 กิโลเมตร ใช้เวลานานขึ้นไปอีกกว่า 2 ชั่วโมง เส้นทางไปโตเกียว ญี่ปุ่น เดิมใช้เวลาเดินทาง 11 ชั่วโมง เส้นทางใหม่อ้อมโลก ไปขั้วโลกเหนือ แวะพักที่阿拉สกา และบินต่อไปยังโตเกียว ใช้เวลาเดินทางเพิ่มขึ้นเป็น 17 ชั่วโมง เชื้อเพลิงต้องใช้อีกมหาศาล จะซื้อรัสเซียก็ขอขึ้นราคาอีกหลายเท่า แต่ถ้าขายให้จีนจะขายถูกๆ และที่แสบที่สุด คือรัสเซียวางแผนมานานมาก ใช้วิธีเช่าเครื่องของสายการบินขนส่งแทนการซื้อจำนวน 520 ลำ เมื่อ EU คว่ำบาตรรัสเซียด้านขนส่ง รัสเซียก็ขอคืนเครื่องบินเช่าจากบริษัทลิสซิ่งยุโรปทุกลำภายในวันที่ 28 มีนาคม โดยรัสเซียบอกให้บริษัทลิสซิ่งส่งนักบินมาเอาเครื่องบิน 520 ลำกลับไปยุโรปเอง แต่เวลามาห้ามบินเข้าน่านฟ้ารัสเซีย เบลารุส และยูเครน เมื่อยุโรปจะเอาเครื่องบินคืนที่สนามบินรัสเซีย เครื่องบินเหล่านี้ย่อมจะไม่ใช่สมบัติของรัสเซียอีกต่อไป ดังนั้นเครื่องบิน 520 ลำ ห้ามบินขึ้นน่านฟ้าของรัสเซีย บริษัทลิสซิ่งผิดสัญญาเช่าก่อนต้องจ่ายค่าปรับให้รัสเซีย เมื่อคำนวณค่าปรับที่บริษัทลิสซิ่งต้องจ่าย ถึงต้องล้มละลายพร้อมกัน จึงทิ้งเครื่องบินทุกลำให้รัสเซียยึดแทนค่าปรับจะคุ้มกว่าล้มละลาย โดยค่าเช่าเครื่องบินรายเดือน รัสเซียยอมจ่าย แต่จ่ายไม่ได้เพราะระบบการโอนเงินระหว่างธนาคารต่างประเทศ ถูก EU ปิดใช้งาน รัสเซียอยากจ่ายมากแต่จ่ายไม่ได้ หากบริษัทลิสซิ่งเข็นเครื่องบิน 520 ลำ ไปตามถนนกลับถึงยุโรปก็พังทุกเครื่อง และคงไม่มีใครต้องการ จะขายต่อใครก็ไม่มีใครเอาแล้ว สรุปงานนี้รัสเซียได้เครื่องบินแอร์บัสของ EU จำนวน 520 ลำฟรีๆ เป็นค่าปรับผิดสัญญา ส่วนสหรัฐ เตรียมโปรัสเซียด้วยการเอาเครื่องบินโบอิ้งมาเสียบให้เช่าแทน เพราะหลอกลิสซิ่ง EU ล้มละลายไปหลายแห่ง แต่ว่าก็รัสเซียมีเครื่องบินขนส่ง MC-21 แล้ว